เราไปดูเรื่องของการเขาเรียกว่าการแพทย์ทางเลือกแล้วกันนะฮะสำหรับในช่วงนี้หลาย
ค่ะ
ๆ คนก็อย่างที่เรานำเสนอไปหลาย
อืม
ๆ ครั้งครับว่าสมุนไพรบ้านเราที่เราหากันได้ง่าย
ค่ะ เออ
ๆ ตอนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะนำมาเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับ
อืม ค่ะ
โดยวันนี้ผมจะพาไปที่เทศบาลเมืองศรีราชาครับเขาก็นำหม้ออบไอน้ำนะครับเป็นหม้ออบไอน้ำแรงดันสูง มาอบสมุนไพรให้ผู้ที่อยู่ในศูนย์พักคอยได้สูดดมครับ ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์พักคอยเทศบาลเมืองศรีราชาครับคุณฉัตรชัยทิมกระจ่างครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชานะครับก็พร้อมด้วยสมาชิกและก็เจ้าหน้าที่ครับของกลุ่มควบคุมโรคกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองศรีราชา มาร่วมกันตรวจสอบและสาธิตวิธีการใช้งานหม้อต้มความดันสูงสมุนไพรทางเลือก เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยโควิด -19 ที่อยู่ในศูนย์พักคอยเนี่ยเขาได้สูดดมสมุนไพรไทย เพื่อที่จะรักษาบรรเทาอาการต่างๆ เบื้องต้น ซึ่งสมุนไพรไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปมากนะครับ เราเห็นกันเป็นประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ขิงข่าใบบะกูด หรือพูดง่าย ๆ นะ สมุนไพรเครื่องต้มยำน่ะว่างั้นเถอะนะฮะก็รวมกันมาครับ แล้วก็มาต้มด้วยหม้อต้มไอน้ำแรงดันนะครับ ซึ่งก็จะมีไอออกมาจากท่อความยาวประมาณ 3 เมตร ซึ่งผู้ป่วยก็จะผลักดันกันมาสูดดมไอนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะของแพทย์แผนไทยที่จะให้ผู้ป่วยมีระบบหายใจที่โล่งและคล่องขึ้น โดยจะนำมาใช้ในศูนย์พักคอยของเทศบาลเมืองศรีราชาเนี่ย4ชุด ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากพลเรือเอกสุรพล และดร.ณัชยาคุปตพันธ์ผู้บริหารบริษัทสามัคคีกรุ๊ปนั่นเองนะครับ